ทั้งยำทั้งส้มตำ
ตำ ตำป่า
ยำเพลิน ยำด้วยส้มตำด้วย ยำด้วยส้มตำด้วยอะไรอ่ะเฟรนช์ฟรายทอด ไปเด้อกินส้มตำกันนี่ มีส้มตำมียำมีเฟรนช์ฟราย ทอดเฟรนช์ฟรายนี่เด้อเขาทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ย เขาใส่เต็มกระทะเลย ทำยำทำยำ เกิดแจนเด้อนี่เพื่อนเพื่อน มาบ้านกัน
เกิดอีแกนเด้อนี่เด้อ
เออวันเกิดแจนเนาะ
เออ
เออ
ครับ
เออ เขากินแบบนี้ เขากินสบายสบาย วันเกิดแจนเด้อนี่
แล้วไม่ทักกับกูทำไม ไม่ได้ตัวนี้ อะไรคือเน็ตหูหนู
วันเกิดแจนวันเกิดแจนเพื่อนเพื่อนมา
คนชัดนะต้องเอาก่อน
ตำส้มตำดูดู ดูเด้อพี่น้องส้มตำ
ไม่ถ่าย
มาเด้อกินส้มตำ
เปิดไฟเลย นอนได้ไหม
ไม่ได้ฮัลโหล อยู่บ้านไอแกนมาเลยเด้อ
Sorry.
วอ